ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่ 17 2 วันผ่านไปเรื่องเกี่ยวกับพี่สตันแมนก็ค่อยๆเงียบลงและเช้าวันนี้หยางอันอวีก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้กำกับโจมาร์คผู้กำกับโจโทรหาผมเหรอครับหยางอันอวีไม่อยากจะเชื่อใช่นายนั่นแหละนายอยากแสดงหนังไหมเสี่ยวอวีอาคารเหวยหัวตึกเอชั้น 18 เวลา 10 โมงหยางอันอวีมาถึงตามที่อยู่ที่ผู้กำกับโจส่งให้พอเห็นหยางอันอวีผู้กำกับโจก็เดินเข้ามาหาด้วยยอความกระตือรือร้น 55 เสี่ยวอวีมาแล้วเหรอก่อนหน้านี้ผู้กำกับโจไม่รู้ตัวตนของหยางอันอวีมาวันนี้ แน่ใจแล้วว่าเขาเป็นน้องชายของหยางเจวี่ก็ทั้งตกใจทั้งยินดีพื้นฐานครอบครัวแบบนี้ในอนาคต ถ้าเข้าวงการอย่างน้อยก็จะไม่ถูกกลั่นแกล้งจนน่าสงสารเกินไปหยางอันอวีค่อนข้างกระวนกระวายเมื่อต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยแต่พอได้เจอคนรู้จักเขาจึงผ่อนคลายลงยามที่เอ่ยพร้อมรอยยิ้มไม่เจอกันนานเลยนะครับผู้กำกับโจผู้กำกับหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ55เด็กคนนี้ปากหวานแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กระแสตอบรับเรื่องแม่ไม้ปรมาจารย์ดีขนาดนี้ฉันก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาผู้กำกับโจตบหลังหยางอันอวีเบาๆเอาละรีบตามฉันมาเจอผู้กำกับสวีหน่อยผู้กำกับโจพาหยางอันอวีเข้ามาในห้องด้านในสุดเป็นห้องสตูดิโอมีนักแสดงกำลังออดิชั่นอยู่ผู้กำกับสวีและรองผู้กำกับกำลังชี้ภาพบนหน้าจอไปพร้อมกับกระซิบกระซาบปรึกษากันก่อนมาที่นี่หยางอันอวีได้ตรวจสอบข้อมูลบางส่วนของผู้กำกับสวีแล้วสวีห้าวเจิ้งเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่กำลังมาแรงและมีบทบาทสำคัญในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ภาพยนตร์ของเขามีการปรับโทนสีแสงและเงาอย่างเห็นได้ชัดมีรูปแบบที่สร้างสรรค์ชัดเจน ผลงานหลายชิ้นถ่ายทอดความอัดอั้นยาวนานของผู้คนและทำให้เกิดความเคลื่อนไหวมากมายตามมาผู้กำกับสวีใช้เวลา 8 ปีค่อยๆถ่ายทำออกมาในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์มีผลงานหลายชิ้น ที่ได้รับรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์ใหญ่ๆและ 2 ปีมานี้เขาก็เริ่มหันมากำกับภาพยนตร์แอคชั่นเซียวอวีผู้กำกับสวีดูเรื่องแม่ไม้ปรมาจารย์แล้วชื่นชมฉากต่อสู้มากพอรู้ว่านายเป็นสตันแมนของอยู่ชื่อหยวนเขาเลยอยากเจอนายสักครั้งผู้กำกับโจว่าภาพยนตร์เรื่องต่อไปของผู้กำกับสวีคือเรื่องจารึกไว้ในใจเป็นภาพยนตร์แอคชั่นเกี่ยวกับตำรวจและโจร รักเขารับหน้าที่เป็นทั้งผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ ดังนั้นจึงตั้งใจเลือกนักแสดงมากเป็นพิเศษคราวนี้ผู้กำกับโจไม่ได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำเขาเพียงแค่มาสังเกตการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เท่านั้นพอดีกับที่ผู้กำกับสวีอยากเจอหยางอันอวีผ่านเขาสวัสดีครับผู้กำกับสวีหยางอันอวีพยักหน้าให้ผู้กำกับสวีอย่างมีมารยาทถ้าพูดถึงอี้เฉินเหยียนคนก็จะคิดไปถึงสวีชื่อหยวนซึ่งเป็นราชาแห่งวงการภาพยนตร์อีกคนทั้งสองคนมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมอายุก็ไล่เลี่ยกันรับรองได้โดยยอดขายตั๋วและคำชื่นชมของผู้คนผู้กำกับสวีชอบใช้คนใหม่ๆ อย่างเพิ่งย่าที่เพิ่งได้มาเป็น นาราชาแห่งวงการภาพยนตร์เมื่อปีที่แล้ว แถมยังเคยเป็นผู้ช่วยของสวีชื่อหยวนเมื่อหลายปีก่อนมีครั้งหนึ่งตอนที่เขาพาสวีชื่อหยวนไปถ่ายทำก็เลยไปเตะตาผู้กำกับสวีเข้า ผู้กำกับสวีเตี้ยกว่าผู้กำกับโจแต่กลิ่นอายของทั้งสองคนกลับต่างกันเขามองประเมินหยางอันอวีเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งดวงตาคมกริบราวกับเหยี่ยวให้ความรู้สึกกดดันจริงๆว่าให้งอประมาณ187 88ใช้ได้ผู้กำกับสีวาดมือแล้วพยักหน้ารูปร่างหน้าตาตรงกับบทอาเคนมากอ้วนๆแบบนี้อ้วน หยางอันอวีถึงกับตกตะลึงจริงๆหยางอันอวีไม่ได้อ้วนเลยแค่หน้าบวมง่ายไปหน่อยยิ่งกว่านั้นคือถังกัวเอาแต่พูดจ้ออยู่ข้างหูเขาทั้งวันคุณชายผอมเกินไปแล้วนะครับ ให้เขากินเนื้อกินปลาทุกวันแถมยังเตรียมของหวาน หลังอาหารให้อีกมากเมื่อเห็นสถานการณ์ผู้กำกับโจถึงได้อธิบายพร้อมรอยยิ้มเสี่ยวอารีในวงการนี้ผู้กำกับสวีเขาขึ้นชื่อเรื่องเป็นคนขวานผ่าซากหน้าปกติมีอะไรเขาก็พูดออกมาเลย นายแค่พยายามคุ้นเคยหน่อยก็พอไม่ว่าจะเป็นดาราดังหรือดาราที่ยังไม่มีชื่อเสียงแทบจะถูกผู้กำกับสวีด่ามาแล้วทุกคนผู้กำกับสวีไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครขอเพียงแต่มาแสดงให้เขาก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่เขากำหนดมาและให้ความเสมอภาคกันหมดเขาไม่อยากไว้หน้าใครนี่ถือเป็นความเอาแต่ใจของผู้กำกับใหญ่ตัวละครอาเคนยิ่งตอนหลังจากยิ่งผอมลงเรื่อยๆฉากสุดท้ายจะบรรยายว่าตัวแห้งมากใบหน้าถึงขั้นตอบลงเด็กน้อยแก้มนายมีแต่เนื้อช่วงนี้กินดีอยู่ดีมากเกินไปสินะจะกินแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะไม่งั้นอ้วนเป็นหมูแน่ นะหยางอันอวีผู้กำกับสวีนี่ปากร้ายจริงๆนายคือหยางอันอวีสตันแมนคนนั้นใช่ไหมเย่หลินที่ออดิชั่นเสร็จแล้วเดินยิ้มกว้างเข้ามาหน้าตาของเขาดูร่าเริงสดใสมุมปากที่โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มยิ่งทำให้เขาดูมีเสน่ห์และสง่างามเสี่ยวอวีนี่เย่หลิน นายน่าจะรู้จักนะผู้กำกับโจที่อยู่ข้างๆเอ่ยเตือนด้วยความหวังดี เขาจะแสดงเป็นพระรองของเรื่องนี้หยางอันอวีพยักหน้าสวัสดีครับพี่หลินวิทยาลัยเฉิงวี่วิทยาลัยการแสดงระดับมืออาชีพนักแสดงหลายคนหยางอันอวีล้วนแต่เคยได้ยิน ชื่อเย่หลินอายุ 26 ปีเป็นคนอ่อนโยนอารมณ์ขันไม่ใช่แค่ใช้หน้าตาหากินเท่านั้นแต่ยังเป็นคนมีความสามารถเป็นนักแสดงหนุ่มที่ยอดเยี่ยมเขาเดบิวต์เป็นดาราเด็กเมื่อหลายปีก่อนแสดงซีรีส์ไอตอนมาตลอดหลังจากยกเลิกสัญญากับต้นสังกัดเดิมก็มาเข้าหัวเฉิงเอนเตอร์เทนเมนต์และค่อย หาเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์2 ปีมานี้ทักษะการแสดงของเขาพัฒนาขึ้นมาก และมีพื้นฐานศิลปะการต่อสู้ด้วยเหมาะกับภาพยนตร์ตำรวจจับโจรมากก่อนหน้านี้ได้ยินกู้สินพูดถึงเธอบอกว่านายเป็นรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็เก่งมาก2 วันก่อนในเวยป๋อก็มีแต่คนพูดถึงนาย55ในที่สุดวันนี้ก็ได้เจอแล้วเย่หลินขยิบตาให้หยางอันอวีดูเหมือนจะชอบรุ่นน้องคนนี้เข้าแล้วผมเป็นคนธรรมดาไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนพี่หลินถ้าพี่อยากเจอผมจริงๆยินดีต้อนรับเสมอครับหยางอันอวีหัวเราะแต่วันนี้ได้เจอพี่เป็นเกียรติจริงๆหยางอันอวีเข้าใจดีว่าหากอยากเข้าวงการบันเทิงการรู้จักประจบอย่างเหมาะสมนั้นเป็นเรื่องจำเป็นแววตาของเย่หลินเปลี่ยนไป ในยามที่จับมือกับเขาด้วยรอยยิ้มรู้สึกว่าหยางอันอวีดูไร้เดียงสาแต่ในใจกลับไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นหลังจากนั้นก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าผู้กำกับสวีเตรียมให้หยางอันอวีออดิชั่น2ฉากฉากแรกเป็นฉากแอคชั่นที่ต้องสู้กับเย่หลินในภาพยนตร์หยางอันอวีแสดงเป็นอาเคนซึ่งเป็นนักฆ่าเขาเชื่อฟังคำสั่งของหงตำจินพี่ใหญ่ของแก๊งและเย่หลินเป็นสารวัตรที่เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ของทีมอาชญากรรม มองทินสารวัตรเหลียงหงตัวละครที่เขาแสดงเป็นสารวัตรหนุ่มผู้ฉลาดเฉียบแหลม และมองการไกลในแต่ละคดีจะค่อยๆสืบเบาะแส และแทรกซึมเข้าสู่ฝ่ายศัตรูอย่างช้าๆ เป็นพระรองคนสำคัญถึงแม้ว่าบทของหยางอันอวีจะค่อนข้างน้อยแต่อันดับความสำคัญก็ถือว่าเป็นนักแสดงชายหมายเลข4แต่เพระตัวตนและจุดยืนที่แตกต่างกันทำให้ทั้งสองต้องเผชิญหน้ากันอยู่หลายครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผู้กำกับฉากแอคชั่นสาธิต ให้ดูเป็นตัวอย่างระดับความยากไม่มากเป็นแค่การต่อสู้ง่ายๆไม่กี่ท่าไม่นานหยางอันอวีกับเย่หลินก็เข้าใจ ตามบทละครสารวัตรเหลียงเผิงเพิ่งจัดการรุ่นน้องที่เสียชีวิต ในหน้าที่สองสามคนไปยังไม่ทันได้หายใจหายคออาเคนผู้โหดเหี้ยมไร้หัวใจก็ปรากฏตัวขึ้นหลังจากทั้งสองสู้กันสองสามรอบเย่หลินที่ก่อนหน้าใช้พลังงานไปมากก็เสียท่าปืนถูกเตะกระเด็นสุดท้ายถูกจู่โจมที่หัวไหล่พาให้เขาทรุดตัวลงไปที่พื้นคัด รองผู้กำกับจางตะโกนยกมือทำท่าโอเคผู้กำกับโจที่ยืนดูอยู่รอบนอกพยักหน้าส่งยิ้ม ให้ผู้กำกับสวีที่อยู่ระหว่างทั้งสองคนยกมือลูบปลายคางแววตาคล้ายมีเรื่องชวนให้ขบคิดเขาวางแผนไว้แบบนี้หนึ่งอยากเห็นฝีมือของหยางอันอวีกับตาสองอยากเห็นว่า หากหยางอันอวีกับเย่หลินแสดงร่วมกันแล้วจะเป็นอย่างไรระหว่างนักแสดงบางคนก็มีความเข้ากันสูงคล้ายมีสัญญาลับที่รู้ได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดแต่ปกติแล้วระหว่างนักแสดงจำเป็นต้องมีช่วงเวลาทำความคุ้นเคยกันการแสดงเมื่อครู่ของหยางออันอวีกับเย่หลินก็ไม่ถือว่าแย่มากนักไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่หลินหยางอันอวีดึงเย่หลินขึ้นมาลุกขึ้นมาได้เย่หลินก็ยิ้มกว้างขยับเข้าไปข้างหูเขาแล้วหัวเราะออกมาเสี่ยวอันอวี นายนี้น่าจะเป็นมืออาชีพนักหยางอันอวีเม้มปากเข้าหากันถือเป็นการยอมรับแต่โดยดีแต่กับคำว่าเสี่ยวอันอวี ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์ทั้งๆที่วันนี้พวกเขาเพิ่งเจอกันครั้งแรกยังไม่ได้คุ้นเคยสนิทกันขนาดนั้นเสียหน่อย ดาราดังบางคนยังไม่รู้ว่าตนถูกเมินยิ้มตาหยีอยู่อย่างนั้นตอนแรกเย่หลินคิดว่าหยางอันอวีดูบอบบางหล่อเหลาแต่งเนื้อแต่งตัวเพิ่มหน่อยก็สามารถเป็นไอดอลที่สาวๆหลงใหลได้แต่เขายังมีฝีมือในการต่อสู้อย่างที่หาได้ยากอีกถือว่าสามารถเป็นดารานักปูได้เลยในตอนนั้นเองที่เย่หลินยิ่งมั่นใจกับความมอคิดในใจหยางอันอวีได้พักอยู่ไม่นานก่อนเริ่มฉากที่สองฉากนี้ให้ความสำคัญกับอารมณ์และการเปลี่ยนแปลงของจิตใจเป็นช่วงเวลาทดสอบที่แท้จริงของหยางอันอวีถึงแม้ปกติจะมีการฝึกการแสดงอยู่ในวิทยาลัยแต่ก็ไม่ใช่นักแสดง จริงๆหยางอันอวีแทบจะไม่มีประสบการณ์การแสดงเลยก่อนหน้านี้ในกองถ่ายแม่ไม้ปรมาจารย์เขาเป็นแค่สตันท์แมนวิทยายุทธรับผิดชอบฉากแอคชั่นไม่ได้มีการแสดงอารมณ์ผ่านทางสีหน้าหรือทางภาษากายสุดท้ายภาพที่ผู้ชมเห็นก็คือใบหน้าของยูซือหยวนเมื่อวานหลังจากรับสายยอผู้กำกับโจแล้วหยางอันอวีก็ทั้งแปลกใจทั้งลังเลทว่าสุดท้ายก็ยังมาที่นี่เขาไม่รู้เหมือนกันว่าแท้จริงแล้วตัวเองเหมาะกับวงการบันเทิงไหมแต่อี้เฉินเหยียนอยู่ในวงการนี้ในการแต่งงานที่ไร้ซึ่งความรักเขารู้ว่าวันหนึ่งพวกเขาก็ต้องแยกจากกัน ชาติที่แล้วหยางอันอวีเสียใจที่เขาไม่สามารถอยู่เคียงข้างท่านแม่ทัพไปจนถึงสุดทางได้ไม่สามารถปกป้องเขาไปตลอดชีวิตได้แต่ชาตินี้เขาหวังว่า จะได้เป็นเพื่อนของอี้เฉินเหยียนและได้มีโอกาสเห็นรอยยิ้มของอีกฝ่ายมากๆจริงอยู่ที่หยางเจเวียไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่เพราะเรื่องพี่สตันแมนน้อยทำให้หยางอันอวีรับรู้ได้ว่าที่แท้ยังมีคนมากมายที่ชื่นชอบยอมรับและเชื่อมั่นในตัวเขาใช่แล้วบางเรื่องหยางอันอวีคนเดิมอาจจะทำไม่ได้แต่กับเขามันไม่เหมือนกันไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะสามารถเป็นนักแสดงที่ดีเหมือนอย่าง นี้เฉินเหยียนได้หรือไม่รู้แต่เพียงหากไม่ลองดูก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่รู้แต่เยใจลึก2-3 ครั้งแล้วหยางอันอาก็ยิ้มกว้างขอโอกาสให้ผมสักครั้งนะครับผมจะพยายามเป็นอาเคนในแบบที่ผู้กำกับต้องการให้ได้ผู้กำกับสวีเยี่ยม อาเคนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนชื่อจริงชื่อหยวนจืออี้เป็นน้องชายของพระเอกหยวนจือหมิงแต่ว่าต้องพลัดพรากจากพี่ชายตั้งแต่เด็กต่อมาได้เข้าสู่องค์กรนักฆ่าและถูกบีบเข้าสู่การฝึกฝนที่โหดร้ายป่าเถื่อนเขาค่อยๆสูญเสียความทรงจำในวัยเด็กและกลายเป็นคนไม่พูดเป็นนัก ฆ่าใบ้ข้างกายพี่ใหญ่ตำจินฉากนี้เป็นฉากที่อาเคนย้อนคิดถึงอดีตหลังจากถูกอันธพาลหลายคนรุมทำร้ายเจ็บจนหน้าบิดเบี้ยวนอนหมดสภาพอยู่ที่พื้นแต่กลับต้องถูกพวกเขาเย้ยหยันหัวเราะเยาะ ดาราดังบางคนยังไม่รู้ว่าตนถูกเมินยิ้มตาหยีอยู่อย่างนั้นตอนแรกเย่หลินคิดว่าหยางอันอวีดูบอบบางหล่อเหลาแต่งเนื้อแต่งตัวเพิ่มหน่อยก็สามารถเป็นไอดอลที่สาวๆหลงใหลได้แต่เขายังมีฝีมือในการต่อสู้อย่างที่หาได้ยากอีกถือว่าสามารถเป็นดารานักปูได้เลยในตอนนั้นเองที่เย่หลินยิ่งมั่นใจกับความมอคิดในใจหยางอันอวีได้พักอยู่ไม่นานก่อนเริ่มฉากที่สองฉากนี้ให้ความสำคัญกับอารมณ์และการเปลี่ยนแปลงของจิตใจเป็นช่วงเวลาทดสอบที่แท้จริงของหยางอันอวีถึงแม้ปกติจะมีการฝึกการแสดงอยู่ในวิทยาลัยแต่ก็ไม่ใช่นักแสดง จริงๆหยางอันอวีแทบจะไม่มีประสบการณ์การแสดงเลยก่อนหน้านี้ในกองถ่ายแม่ไม้ปรมาจารย์เขาเป็นแค่สตันท์แมนวิทยายุทธรับผิดชอบฉากแอคชั่นไม่ได้มีการแสดงอารมณ์ผ่านทางสีหน้าหรือทางภาษากายสุดท้ายภาพที่ผู้ชมเห็นก็คือใบหน้าของยูซือหยวนเมื่อวานหลังจากรับสายยอผู้กำกับโจแล้วหยางอันอวีก็ทั้งแปลกใจทั้งลังเลทว่าสุดท้ายก็ยังมาที่นี่เขาไม่รู้เหมือนกันว่าแท้จริงแล้วตัวเองเหมาะกับวงการบันเทิงไหมแต่อี้เฉินเหยียนอยู่ในวงการนี้ในการแต่งงานที่ไร้ซึ่งความรักเขารู้ว่าวันหนึ่งพวกเขาก็ต้องแยกจากกัน ชาติที่แล้วหยางอันอวีเสียใจที่เขาไม่สามารถอยู่เคียงข้างท่านแม่ทัพไปจนถึงสุดทางได้ไม่สามารถปกป้องเขาไปตลอดชีวิตได้แต่ชาตินี้เขาหวังว่า จะได้เป็นเพื่อนของอี้เฉินเหยียนและได้มีโอกาสเห็นรอยยิ้มของอีกฝ่ายมากๆจริงอยู่ที่หยางเจเวียไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่เพราะเรื่องพี่สตันแมนน้อยทำให้หยางอันอวีรับรู้ได้ว่าที่แท้ยังมีคนมากมายที่ชื่นชอบยอมรับและเชื่อมั่นในตัวเขาใช่แล้วบางเรื่องหยางอันอวีคนเดิมอาจจะทำไม่ได้แต่กับเขามันไม่เหมือนกันไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะสามารถเป็นนักแสดงที่ดีเหมือนอย่าง นี้เฉินเหยียนได้หรือไม่รู้แต่เพียงหากไม่ลองดูก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่รู้แต่เยใจลึก2-3 ครั้งแล้วหยางอันอาก็ยิ้มกว้างขอโอกาสให้ผมสักครั้งนะครับผมจะพยายามเป็นอาเคนในแบบที่ผู้กำกับต้องการให้ได้ผู้กำกับสวีเยี่ยม อาเคนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อน ชื่อจริงชื่อหยวนจืออี้เป็นน้องชายของพระเอกหยวนจือหมิงแต่ว่าต้องพลัดพรากจากพี่ชายตั้งแต่เด็กต่อมาได้เข้าสู่องค์กรนักฆ่าและถูกบีบเข้าสู่การฝึกฝนที่โหดร้ายป่าเถื่อนเขาค่อยๆสูญเสียความทรงจำในวัยเด็ก และกลายเป็นคนไม่พูดเป็นนัก ฆ่าใบ้ข้างกายพี่ใหญ่ตำจินฉากนี้เป็นฉากที่อาเคนย้อนคิดถึงอดีต หลังจากถูกอันธพาลหลายคนรุมทำร้ายเจ็บจนหน้าบิดเบี้ยวนอนหมดสภาพอยู่ที่พื้นแต่กลับต้องถูกพวกเขาเย้ยหยันหัวเราะเยาะ หลังจากผู้กำกับอธิบายให้ฟังคร่าวๆจู่ๆหยางอันอวก็รู้สึกคุ้นเคยกับมันเขานึกย้อนไปถึงประสบการณ์ที่เคยเจอสมัย ยังเป็นเด็กซึ่งไม่ได้แตกต่างจากเหตุการณ์ในฉากนี้มากนักในตอนนั้นหยางอันอวียังไม่ได้เจอกับแม่ทัพอี้เฉินเหยียนทุกๆวันเขากินไม่อิ่มเสื้อผ้าก็ไม่อุ่นและมักจะถูกคนกลั่นแกล้งเคยเกือบถูกตีจนตายภายใต้เงื้อมือขุนนางทุจริตหลังจากผู้กำกับสวีตะโกนบอกให้เริ่มได้อย่างอันอักก็รวบรวมสมาธิค่อยๆเข้าสู่ตัวละครเฮ้ยลูกพี่อันธพาลตะโกนลั่นใช้เท้าเหยียบไปบนศีรษะของอาเคนอย่างแรงแม่งเอ้ย เด็กเหลือขอนท่าต่อไปยังกล้ายุ่งหัวฉันไม่เอาแกไว้แน่ หยางอันอาวีที่แสดงเป็นอาเคนกัดริมฝีปากแน่นไม่ได้ตอบโต้ถึงแม้บนใบหน้าจะเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือดแต่ดวงตายังเป็นประกายแผ่ความเย็นยะเยือกทำเอาคนมองรู้สึกผวาในแววตานั้นแสดงถึงความเกลียดชังความพยายามอดกลั้นสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจและความเสียใจในความอ่อนแอของตนใช่แบบนี้แหละผู้กำกับสวีปรบมือหัวเราะลั่นทันทีเด็กน้อยฉันชอบแววตานายเมื่อกี้สุดๆไปเลยได้ยินแบบนั้นหยางอันอวีก็ผ่อนคลายลงจนยิ้มออกมาเล็กน้อยผู้กำกับสวีพยักหน้า แววตาของเขาไม่ได้คมกริบน้อยไปกว่าในตอนต้นหยางอันอวีถึงแม้จะไม่เหมือนอาเคนที่ฉันคิดไว้แถมยังห่างไกลอยู่มากแต่ว่า หยางอันอวีฟังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา แต่ฉันเชื่อว่าจะสามารถให้คำแนะนำนายจนแสดงเป็นตัวละครนี้ได้ดีแน่ เพราะงั้นนายอย่าลืมลดน้ำหนักด้วย หยางอันอวีเย่หลินหัวเราะออกมาทันที ฮ่าฮ่าผู้กำกับสวี ผมว่าเขาน่ารักสุดๆเลยเย่หลินนายก็ด้วยสารวัตรเหลียงไม่ได้อ้วนแบบไหนนะ ครับเย่หลินห่อเหี่ยวลงทันทีเย็นนี้ผมจะกินแค่แตงกวาหนึ่งลูกหลังจากจบการออดิชั่น หยางอันอวีก็นึกถึงปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้เขาอดไม่ไหวต้องถามออกมาด้วยความกลุ้มใจผู้กำกับสวีครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เซ็นสัญญากับบริษัทไหนเลยผมไม่ใช่ศิลปินพี่ชายนายไม่ได้ให้นายเซ็นสัญญาหรอกเรือเสี่ยวอวีผู้กำกับโจไม่สบายใจเย่หลินที่อยู่ข้างๆก็ชะงักไปเหมือนกันหยางอันอวีได้แต่ยิ้มเงื่อนไม่อธิบายอะไรเพิ่ม